1.8 มองเห็นทุกอย่างเป็นภาพช้า อยากจะมีความรักกับเขาบ้าง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะสปอยหนังเรื่อง Slow Video เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดฉากที่ศูนย์ควบคุมกล้องวงจรปิดประจำเมือง ที่จะคอยสอดส่องดูแล ป้องกันเหตุอาชญากรรม พระเอกชื่อยอจังบู เขาเป็นพนักงานใหม่ แต่ก็สร้างเซอร์ไพรส์ตั้งแต่วันแรก เพราะมีเหตุโจรวิ่งราวก่อนมันจะแว้นหายตัวไป แต่เพียงแค่เสี้ยววิ พระเอกมองทันว่ามันอยู่ไหน ตำรวจก็ตามไปและจับตัวมันได้สำเร็จ ทีมงานก็ดีใจมากทึ่งกับความสามารถของเขา แต่มันไม่ใช่พลังวิเศษ พระเอกคิดว่าเขาเป็นคนป่วย พระเอกพบอาการนี้ตั้งแต่ตอนเขา10 ขวบ ระหว่างแข่งวิ่งผลัดมุ่งหน้าไปหาบองซูมี เด็กสาวที่เขาแอบหลงรัก เขาก็เริ่มมีอาการมองเห็นทุกอย่างเคลื่อนไหวช้าลง จนเริ่มรู้สึกเวียนหัวก่อนจะน็อกหมดสติไป พ่อแม่ก็พาไปหาหมอ ถูกทดสอบอยู่หลายอย่าง จนหมอสรุปได้ว่า ตาเขาดีเกินปกติ จนเห็นทุกอย่างเป็นภาพช้า แต่ไม่ใช่ตลอดเวลา จะเป็นแค่ตอนที่เขาตั้งใจจดจ่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ส่วนที่เวียนหัวตอนวิ่ง เพราะสมองเกิดสับสน แต่จักรยานมอไซค์รถยนต์เขายังใช้มันได้อยู่ หมอยังบอกอีกว่า ตาเขาไวต่อแสงมาก ระหว่างหาทางรักษาก็ให้ใส่แว่นดำไปก่อน จากนั้นพ่อพระเอกก็ไปขายแรงงานต่างแดน เพื่อหาเงินมารักษาเขา ซึ่งระหว่างพระเอกเศร้า เขาก็เริ่มเห็นข้อดีที่มองเห็นภาพช้าได้ เพราะระหว่างที่ลมพัดจนสาวคนหนึ่งกระโปรงเปิด พระเอกแค่ตั้งใจมอง ภาพที่เห็นก็ช้าลง ยิ้มหวานเลยทีนี้ เขาเลยมองในแง่ดีว่าอาจเป็นพรจากสวรรค์ แต่พอเพื่อนๆรู้ พระเอกกลับโดนบูลลี่ คิดว่าเขาเป็นตัวประหลาด แต่ในความโชคร้าย เขาก็ได้เจอนางฟ้า ซูมีเข้ามาช่วย และกลายเป็นเพื่อนคนเดียวของเขา ทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนซี้ แต่พระเอกคิดเกินกว่านั้น แถมซูมียังเป็นแรงบันดาลใจทำให้เขาชอบวาดภาพ ถ่ายทอดสิ่งที่เขาเห็นและมอบให้เธอเป็นประจำ แต่ผ่านไปไม่นาน ซูมีก็โดนบูลลี่ว่าเป็นเพื่อนกับตัวประหลาด จนในที่สุดเธอก็ทิ้งพระเอกไป ซึ่งการที่โดนซูมีทิ้ง พระเอกก็โทษตัวเองที่สายตาดีเกินปกติ เขาเลยทำลายดวงตาด้วยการดูทีวีทั้งวัน แต่กลับกลายเป็นว่าเขาติดละครซะอย่างนั้น ดูได้ทั้งวันทั้งคืน โดยที่ไม่ออกไปไหนเลย หลายปีผ่านไป เขาก็กลายเป็นคนเก็บตัว เข้าสังคมไม่เป็นจนไม่มีเพื่อนเลยสักคน ซึ่งร้านเสริมสวยของแม่ก็กลายเป็นโลกใบเดียวของเขา จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อพระเอกก็จากไป เขาประสบอุบัติเหตุขณะทำงานที่ต่างแดน พระเอกก็เหลือแต่หมอซอกเป็นชายคนเดียวที่รู้จัก ซึ่งระหว่างหาทางรักษา หมอจะบอกพระเอกเสมอ ว่าออกไปเจอโลกภายนอกบ้าง ก่อนที่มันจะสายไป เวลาต่อมาจากความช่วยเหลือของหมอ พระเอกก็ได้งานทำที่ศูนย์ควบคุมกล้องวงจรปิด ซึ่งมันทำให้เขาไม่ต้องนั่งดูละครแล้ว เพราะโลกความจริงที่เห็นมันก็ไม่ต่างจากละคร เขาได้เห็นเด็กไร้บ้านที่เก็บขยะขายทุกวัน ได้เห็นชายคนหนึ่งเล่นเบสบอลคนเดียวทุกคืน ได้เห็นทุกรสชาติชีวิตที่หาไม่ได้จากละคร ระหว่างพระเอกทำงาน เขาก็มักทำตัวแปลกๆ โดยนั่งเฝ้ามองชาวบ้าน นับทุกก้าวที่เขาเดิน แล้วจดลงแผนที่เมืองที่เขาวาดมันขึ้นมา ซึ่งในระหว่างนั้นเพื่อนร่วมงานชื่อยองซู คนที่หมอฝากฝังไว้ ก็จะคอยผูกมิตรด้วย พยายามชวนพระเอกคุย แต่เขาดันคุยไม่เป็น ไม่รู้จักการเข้าสังคม เลยพูดตามบทละครที่ดูมาทั้งชีวิตซะงั้น ยองซูก็ได้แต่งง แต่ก็คุยกับเขาต่อ จนไปถึงเรื่องความรัก ถามว่าเขามีแฟนไหม ทำให้เขานึกถึงวัยเด็กว่าเคยแอบหลงรักซูมี วันต่อมาพระเอกก็ไปบ้านเธอ และได้เจอซูมีอีกครั้ง เธอกำลังโดนทวงหนี้จากแก๊งเงินกู้นอกระบบ ซึ่งเธอจำเขาไม่ได้ แถมวีนว่าเขายืนเผือกซะงั้น พระเอกก็เริ่มไม่แน่ใจว่าเธอใช่นางฟ้าของเขาไหม แต่พระเอกก็ไม่ย่อท้อ เฝ้ามองซูมีผ่านกล้องทุกวัน เขาดูทุกความเคลื่อนไหวว่าทำอะไรที่ไหนบ้าง และจะไปที่เดียวกับเธอ มองสิ่งเดียวกับที่เธอมอง ซึ่งเธอมักแวะพักเหนื่อยตรงหน้าร้านกาแฟประจำ พระเอกก็ไม่รอช้า ซื้อโซฟาให้เธอซะงั้น เอาไปตั้งหน้าร้านกาแฟ หวังจะให้ซูมีนั่งพัก ซึ่งเธอก็นั่งจริงๆ และดูเหมือนเธอจะชอบที่มีโซฟาอยู่ตรงนี้ ซูมีทำงานในคลังสินค้า ซึ่งไม่ใช่งานที่เธอชอบ เพราะเธอฝันอยากจะเป็นนักแสดงละครเวที แต่ทุกครั้งที่ไปคัดตัว เธอก็ต้องผิดหวังตลอด ซึ่งหลังจากคัดตัว พระเอกเห็นเธอยืนติดฝน เขาก็ขอให้ยองซูไปส่ง เพื่อจะเอาร่มไปให้ซูมี แต่เขาก็ต้องผิดหวัง เพราะเธอเดินหนีซะอย่างนั้น คิดว่าเขาเป็นพวกโรคจิต พระเอกเลยปรึกษาหมอ ขอวิธีชนะใจสาว ซึ่งหมอแนะนำว่าผู้หญิงมักชอบช่อดอกไม้ ซึ่งก่อนจะไปเจอเธอ พระเอกอยากเพิ่มความมั่นใจ ด้วยการให้แม่ช่วยทำผมเปลี่ยนลุคเป็นคนใหม่ รุ่งขึ้นเขาก็ไปดักรอซูมีด้วยผมทรงใหม่กับช่อดอกไม้ ซึ่งระหว่างเธอข้ามถนน พระเอกก็ได้ช่วยเธอให้รอดจากการโดนรถชน ทุกอย่างเหมือนจะเป็นใจ แต่ซูมีดันบ่นชุดใหญ่ บอกให้เลิกตามเธอสักที และเธอไม่ชอบดอกไม้ บอกให้มาม่ายังดีกว่า อย่างน้อยมันก็กินได้ จนเธอจะเดินหนี พระเอกก็พูดแนะนำตัวว่าเขาเป็นเพื่อนวัยเด็กของเธอ แต่เขาก็ต้องหน้าแตก เธอบอกว่าเขาจำคนผิด เพราะเธอชื่อโอซูมี แต่สาวที่เขาแอบชอบ เธอชื่อว่าปองซูมี พระเอกก็เซ็งไปเลย จนหมดอารมณ์ไปทำงาน เอาแต่มองแผนที่เมืองที่เขาวาดมันขึ้นมา เขาก็มาเดินจับกำแพงและนับก้าวเดินตามแผนที่ จนบังเอิญเจอซูมี ซึ่งเธอก็ทำแสบหลอกให้เขาช่วยถือของ แล้วเธอก็ได้รู้ว่าสาวที่ชื่อบองซูมีเป็นคนที่เขาแอบหลงรัก จากนั้นพระเอกก็ถอดใจจะเลิกตามหารักครั้งแรก จนได้เห็นซูมีผ่านกล้องที่กระโดดโลดเต้นอย่างสดใส ความคิดเขาก็เปลี่ยนไป เพราะเธอเป็นแรงบันดาลใจทำให้อยากวาดภาพอีกครั้ง ซึ่งดูเหมือนว่าพระเอกจะได้เป้าหมายใหม่ อยากชนะใจซูมีคนนี้ ในคืนนั้นพระเอกก็เริ่มต้นใหม่ เขาแอบตามไปหาซูมี แถมซื้อมาม่าไปให้ลังหนึ่ง ทั้งคู่ก็ได้นั่งดื่มและได้ทำความรู้จักกัน จนซูมีได้รู้ว่าเขามองเห็นภาพช้าได้ เธอเลยขอทดสอบด้วยการเขียนเลขที่ช้อนก่อนจะขว้างไปที่เขา ซึ่งพระเอกก็มองทันว่ามันคือเลขอะไร คนทั้งร้านก็พากันทึ่ง เล่นกันสนุกเลยทีนี้ หลังจากนั้นมา พระเอกก็มักจะแอบตามซูมีไปที่ที่กล้องมองไม่เห็น จนเขาได้รู้ว่ายังมีเส้นทางอีกมากมาย ที่เขาไม่เคยเห็นและไม่ได้วาดลงแผนที่ ซึ่งการติดตามซูมีมันทำให้โลกของเขากว้างขึ้น วันหนึ่งพระเอกก็ไปรอซูมีเพื่อจะเดินไปส่งเธอ จนเธอแวะนั่งพักตรงโซฟาที่เขาวางไว้ เธอบอกประทับใจมากที่มีคนวางมันให้เธอ พระเอกก็แอบปลื้มใจ แต่สุดท้ายหน้าแตกซะงั้น พอซูมีเข้าใจว่าหนุ่มร้านกาแฟมาวางไว้ ซึ่งเธอแอบชอบเขาก็เลยแวะแอบมองทุกวัน เธอบอกเขาเป็นเจ้าของร้าน แถมยังมีรถยนต์ใช้ คงจะพาเธอไปเที่ยวได้ พระเอกก็ไม่ยอมแพ้ อยากมีรถขึ้นมาซะงั้น ไปขอยืมคนรอบตัว แต่ก็ไม่มีรถเลยสักคน และในขณะเดียวกัน ซูมีก็โดนตามทวงหนี้ มันจะลงมือทำร้ายเธอ ซึ่งพระเอกเห็นผ่านกล้อง และตามมาช่วยเธอได้ทัน ซูมีประทับใจมาก ขอบคุณพระเอกไปยกใหญ่ เธอเริ่มมองเขาเปลี่ยนไป เหมือนจะเริ่มมีใจให้เขา ซึ่งระหว่างดูใบไม้ร่วง ซูมีก็บอกความเชื่อว่าถ้าคว้ามันก่อนตกพื้น จะทำให้เราสมปรารถนา พระเอกคว้าได้สบาย เพราะเขาเห็นเป็นภาพช้า คว้าไม่พักเลยทีนี้ จนเธอได้ใบไม้เต็มมือ แถมต้องหอบกลับบ้านซะงั้น พระเอกก็ถามอีกว่า เธออยากนั่งรถไปเที่ยวไหน ซึ่งเธออยากไปทะเลที่เคยไปกับย่าในวัยเด็ก พระเอกเลยตั้งใจว่าจะพาเธอไปทะเลให้ได้ แต่คนรอบตัวเขาดันไม่มีรถเลยสักคน เขาก็นึกถึงชายคนหนึ่งที่เล่นเบสบอลคนเดียวทุกคืน เขาเป็นคนขับรถเมล์พระเอกก็เข้าไปผูกมิตร นั่งรถเมล์ไปด้วยทั้งวัน จนหลังเลิกงานก็ไปเล่นเบสบอลด้วย เขาพยายามจะเป็นเพื่อนก่อนจะชวนไปเที่ยวทะเล ซึ่งเขาทำได้สำเร็จ คนขับรถเมล์ยอมไปซะงั้น พระเอกก็เซอร์ไพรส์ซูมีด้วยการพาเธอไปเที่ยวทะเล และในทริปนี้พระเอกพาเด็กไร้บ้านไปด้วย แต่ไปไม่ถึงไหน ก็โดนตำรวจสั่งให้กลับ เพราะรถเมล์ข้ามจังหวัดไม่ได้ แต่ถึงทริปจะล่ม ซูมีก็ยังประทับใจกับสิ่งที่เขาทำให้เธอ เวลาต่อมา ระหว่างพระเอกทำงาน เขาก็ได้รับคำสั่งว่าให้เฝ้าดูโจรลักพาตัว และในขณะเดียวกัน เขาก็เห็นซูมีจู่ๆก็หายไปจากกล้อง พระเอกก็ไม่รอช้า รีบฝืนวิ่งไปหาเธอ ทั้งๆที่เขารู้สึกเวียนหัว แต่กลับพบว่าซูมีแค่ลองใจว่าเขาดูเธออยู่ไหม ซึ่งเขาเป็นห่วงเธอมาก และสารภาพว่าชอบเธอ ซูมีก็ถอดแว่นเขา เพราะเธออยากเห็นความจริงใจ ก่อนจะมอบจูบแรกให้เขา จากนั้นพระเอกก็ไปส่งซูมีกลับบ้าน แต่เธอกลับพบว่าแก๊งทวงหนี้แอบรอเธออยู่ พวกมันรื้อทำลายข้าวของ แต่พระเอกช่วยเธอไม่ได้ เพราะจู่ๆก็เวียนหัว แถมสายตายังพร่ามัว จนพวกมันกลับไป ซูมีก็สารภาพว่าความจริงแล้ว เธอคือบองซูมี เพื่อนที่เขาแอบหลงรัก ภาพที่เขาเคยวาดให้ เธอยังเก็บไว้ทั้งหมด และที่เธอต้องโกหก เพราะรู้สึกอายชีวิตตอนนี้ พระเอกก็ผิดหวังมาก และตัดสินใจเดินจากเธอไป หลังจากนั้นซูมีก็ยอมขายบ้านเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้ และเธอลาออกจากงานเพื่อจะไปตามล่าฝันเป็นนักแสดงละครเวที ในคืนนั้นที่ศูนย์ควบคุมกล้องก็ได้เจอรถต้องสงสัยที่อาจเป็นโจรลักพาตัว และในขณะเดียวกัน พระเอกก็เห็นซูมีที่หายตัวไปจากกล้อง เขาก็ไม่รอช้ารีบไปหาเธอทันที ซึ่งระหว่างขี่จักรยานจู่ๆสายตาก็พร่ามัว จนเขาไปชนรถข้างทาง แต่ด้วยความเป็นห่วงเธอมาก เขาฝืนลุกขึ้นวิ่ง ทั้งๆที่รู้ว่าจะเวียนหัว เขาก็วิ่งล้มลุกคลุกคลาน จนในที่สุดก็เจอซูมี เธอจะโดนลักพาตัวจริงๆ ซึ่งในตอนนี้เขาแทบมองไม่เห็นเธอแล้ว แต่เขาก็ตะโกนเรียก จนโจรนั่นตกใจก่อนที่มันจะขับรถหนี ส่วนพระเอกเขาก็ฝืนวิ่งไปหาซูมี แต่กลับวิ่งเลย จนเขาเกือบจะโดนรถชน ซูมีช่วยเขาไว้ได้ ซึ่งเธอแปลกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา พระเอกก็บอกเขาโอเค เธอปลอดภัยก็ดีแล้ว จนกระทั่งตำรวจมารับตัวซูมีไป ยองซูก็มารับเขาและถามว่าโอเคไหม พระเอกก็พูดทั้งน้ำตาว่าตอนนี้เขาไม่โอเค และขอร้องให้จับมือเขา เพราะในตอนนี้เขามองไม่เห็นอีกต่อไปแล้ว หลังจากนั้นพระเอกก็ตาบอด ซึ่งหมอบอกเขานานแล้ว พระเอกก็เลยเตรียมตัวด้วยการศึกษาแผนที่เมือง และซ้อมหลับตาเดิน พร้อมจับกำแพงนับก้าวเดิน ซึ่งแม่พระเอกก็ฝืนพูดปลอบใจลูก ทั้งๆที่แม่เองก็เหมือนใจจะขาดแล้ว เวลาต่อมาซูมีก็บังเอิญเจอพระเอก แล้วเธอก็ได้รู้ว่าเขาตาบอดไปแล้ว ซูมีก็เสียใจมากที่ต้องเห็นเขาเป็นแบบนี้ ซึ่งเธอก็ทำกลับกันแบบที่เขาเคยทำกับเธอ แอบเดินตามเขาไปทุกที่ที่เขาไป จนกระทั่งวันหนึ่ง พระเอกเข้าไปงานแสดงภาพวาด ซูมีก็ได้เห็นว่ามันเป็นภาพวาดเธอและคนรอบตัวของพระเอก เขาวาดมันเองทั้งหมด ถ่ายทอดทุกความทรงจำ แม้เขาจะมองไม่เห็น แต่ก็ยังจำซูมีได้ดี ทั้งใบหน้าและรอยยิ้ม แม้แต่ท่าเดินและเสียงหัวเราะ พระเอกก็จำได้ทั้งหมด เขาสามารถวาดภาพได้ทั้งๆที่มองไม่เห็น ซึ่งเกิดจากการฝึกฝน และแรงบันดาลใจที่เขาได้รับจากซูมี วันหนึ่ง ระหว่างซูมีเดินตาม พระเอกก็ถามเธอว่าวันนี้อยากไปไหน เพราะเขารู้มาตลอดว่าซูมีแอบเดินตาม แล้วพระเอกก็บอกเธอว่ามีสถานที่อีกมากมายที่เขาอยากไปพร้อมกับเธอ ซูมีได้ฟังก็ดีใจมาก ก่อนจะเข้าไปกอดเขา และก่อนจะจบหนังก็ได้เฉลยชะตากรรมของโจรลักพาตัว ซึ่งตำรวจจับมันได้เพราะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบตัวของพระเอก จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ